สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ คุณได้ The Hierophant กลับหัวส่วนเขาเป็นสีดาบนะคะ กลับหัวเหมือนกันนะ ก็วันนี้นะคะอาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยถูกใจนะคะ หรือความไม่ชัดเจนนะคะเกิดขึ้นเอ่อมันมีไพ่ passion ด้วยอ่ะเป็นไปได้เหมือนกันว่าต่างคนต่างอาจจะอยากผลักดันความคิดของตัวเองอะค่ะ เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก เพราะว่ามี passion เยอะนะคะ อาจจะใช้อารมณ์มากเกินไป รักก็รักแรงนะคะ โกรธก็โกรธแรง แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ควบคุมอารมณ์ด้วย เขาเนี่ยสี่ดาบกับหัวมันจะเหมือนไพ่สามดาบนะคะ ดาบสามเล่มเนี่ยมันจะปักขึ้นมาเข้าหาตัวคนคนนี้นะคะ ซึ่งก็หมายถึงความไม่สบายใจนะคะ หรือว่าความขัดแย้ง หรืออะไรบางอย่างที่ยังคาใจอยู่นะคะ ก็คือวันนี้ควบคุมอารมณ์นิดนึงแล้วกันทั้งสองฝ่ายนะ เพราะว่าต่างคนต่างใจร้อนนะคะ รวมๆแล้วอะถ้าระมัดระวังอารมณ์เนี่ย ความสัมพันธ์ก็จะไม่มีปัญหานะคะ มีไพ่ within the next few weeks นะคะ เดี๋ยวอีก สองสาม สัปดาห์เนี่ย อะไรที่มันทำให้คุณทั้งคู่หงุดหงิดเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ยังไงก็วันนี้ห่างๆกันหน่อยก็ดีนะคะ จะได้ไม่ทะเลาะกันนะ